สวัสดีค่ะ ช่อง Neaw yu neaw kin ค่ะ มื้อนี้เฮาสินำเสนอเมนู แกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์งัวนะคะ ภาพยนตร์งัวคือหนังงัวนะคะ เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งขั้นตอนและวิธีการทำค่ะ ไปเบิ่งเลยค่ะ ไปเบิ่งส่วนผสมกันค่ะ ส่วนผสมคือขี้เหล็กนะคะ ขี้เหล็กแล้วก็จะเป็นหนังวัวนะคะ พริก มะเขือพวง ต้นหอม ผักชีลาวนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ทีนี้เฮากะมีน้ำนะคะ น้ำใบยะนางนะคะ ใส่ข้าวเบื่อแล้วก็คนไว้นะคะ ให้เขาละลายนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปตั้งไฟนะคะ เดี๋ยวสิเฮ็ดสิตำเครื่องแกงนะคะก็สิมีสีไข่ กระชาย ตะไคร้ หอมแดง พริกนะคะ ตำ อันนี้เป็นเป็นเครื่องส่วนผสมของเครื่องแกงของเรานะคะ น้ำเริ่มจะเดือดนะคะเราก็ใส่เครื่องแกงที่เราตำไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่เกลือ รสดี น้ำปลาแดกนะคะ พอเดือดอีกรอบนะคะเราก็ใส่ขี้เหล็ก บางคนเพิ่นก็สิตำขี้เหล็กนะคะ แต่ว่าเราบ่ตำนะคะเรามักกินแบบบ่มุ่นนะคะ ใส่บักแข้งนะคะ พริกโดดใส่ลงไปเลยนะคะ บักแข้งพริกโดด หนัง ค่ะ เฮาก็สิชิมรสเบิ่งนะคะ ว่าเราสิเติมหยังเพิ่มเติมนะคะ อืม นะคะ จางนิดนึงนะคะ เราใส่น้ำปลาแดกลงไปหน่อยนึง เพราะว่าอันคันมันจางแล้วมันจะบ่แซ่บเนาะนะคะ ทีนี้ใส่ต้นหอม ผักชีนะคะ ใส่ให้เบิดเลยนะคะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดนะคะ ใส่น้ำปลานะคะ แล้วก็ใส่ผงนัวผงชูรสนะคะ แกงก็เริ่มนะคะได้ที่แล้วนะคะ ให้น้ำงวดนิดนึงนะคะ แล้วก็ชิมเบิ่งนะคะ ค่ะที่นี่ได้ที่แล้วนะคะเราก็ชิมเบิ่งนะคะ ว่ามันรสชาติเป็นจั่งใดแซ่บแล้วค่ะ พร้อมที่สิกินกับข้าวแล้วค่ะ ตักใส่ถ้วยนะคะ ค่ะ แล้วแล้วนะคะ แกงขี้เหล็กของเฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมื้อนี้รายการช่อง Neaw yu neaw kin ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ โอกาสหน้ามาเบิ่งกันใหม่ค่ะ ว่าเฮาสินำเสนอเมนูอิหยังค่ะ สวัสดีค่ะ